ไม่ได้บ่ได้
บอกลูก
เอาถามแม่ได้เด้อแม่ไปหน้าแม่สิไปเก็บบักพริกนึ่งไว้ ยังมื้อแรกก็เฮ็ดได้กินไปถามแม่นะแม่ มากันไม่ได้กินโลด
แนมโทรศัพท์ลูก ลูกแนมโทรศัพท์แนมจะน้อยแนมโทรศัพท์แนมเบิ่งแม่
ย่างไอ้วิทย์สังกะสี
เออไปเลย
เป็นสาวสำน้อย
โอเคมาแล้ว
เอาละติได้กินไป
ได้แล้วจ้ะแม่
ได้ยังกินล่ะ
ได้อ้อมป่าจ้ะ
โอ้เดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำกันเด้อหาผ้าขาวไว้
เออตบ
ข้าวนึ่งน้ำมาติละมีได้กินไป
นี่จ้ะ
เอาได้ยังกินล่ะมื้อแรก
ได้อ้อมป่าจ้ะแม่
เอ้า นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วกันแม่ไปอาบน้ำกันเด้อหาได้กินไว้เด้อ
จ้า
เออซึม ว่าง เร็วเร็วเร็ว เอา เอา
อย่ากูตาย ลูกกูไหนมาขี่แห้งแค่เมียกูร้อยน้ำคนซะบ้างเหรอ
มันเด้งก่อน
โอเค
โอ้ อยากตามกู ลูกผู้ใดมาขี่รถแห้งแต่มีดกูขี่ร้อยน้ำคนซะบ้างเหรอ
สาวสำน้อยหลอยแม่มาเต้นรถแห่มักแท้แท้เต้นรถแห่แดงเอาแดงเอายามอยู่บ้านแม่บอกเฮ็ดหยังก็บ่เอาใครแน่แต่เล่นไปหาเต้นอยู่น้ำเขาเด้งหน้าเด้งหลังจังแม่นคักแม่นแน่ลูกสาวอีแม่ ถึกใจแท้ยามได้เด้ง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 ผู้สาวสำน้อยเด้งไปน้ำรถแห่ ลอยมาเด้งฮอดบ่บอกอีแม่ไผมาเว้ากะบ่เอาหูใส่ มักคักหลายได้มาเด้งอยู่รถแห่เด้ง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